เดี๋ยวผมจะบอกเกี่ยวกับระบบรถคันนี้ทั้งหมดเลยนะครับอ่าตัวนี้ ตัวสีส้มนะครับสวิตช์สีส้ม
ครับ
จะเป็นสปอตไลท์สองล่าง
อ่า
ไอ้ตรงข้างกระบะเรานะครับอ่าตัวสีส้มถ้าเราไม่ใช้ อ่าเราใส่เกียร์ถอย ก็ติดเหมือนกัน
อ๋อ
อ่ามันก็คือไฟตัวเดียวกันก็ไฟตัวเดียวกับเกียร์ถอย นะครับก็ตัวถัดมาตัวนี้ ตัวสีฟ้าจะเป็น พี ที โอ ยิงดัม อ่าแก้มเกียร์เกียร์ฝากก็คือตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็คือ นี่นะครับ ยก control นี้ขึ้น ขึ้นปุ๊บยิงตัวนี้เหยียบคลัตช์ยิง แค่นี้ อ่า นี่คือ อ่าถ้าเราได้ใช้เราก็เปิดที่นี่เอง ตัวนี้เป็นแค่ตัวขึ้นตัวลง
ครับ
ถ้าตัวนี้คือเกียร์เกียร์ฟากเราอยู่ตัวนี้ตัวซ่อง
ครับ
อ่า อ่าตัวถัดมา ตัวสีเขียวจะเป็นชุดราวไฟหลังคาด้านบนหลังคาเราเนี่ย ไอไฟสิบดวงเรานี่นะครับ ตัวนี้ เราต่อแยกกับสวิตช์ไฟตัวนี้นะเราต่อแยกกันสวิตช์ไฟหลังคาอยู่ตัวนี้ ตัวถัดมาตัวนี้ตัวส้มตัวแดง จะเป็นไตลมไตไฟฟ้า อ่าตรงกลางปิด นะครับนี่จะเป็นสวิตช์แยก นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเก็บค้างไฟฟ้าด้านซ้ายมือกระจกมองข้าง ถ้าเรากดเนี่ยปั๊บมันจะเข้าเห็นไหม
อ๋อ
แต่ถ้า
อ๋อใช้ชุดเลย
ใช่ถ้าพี่จะใช้มีเหตุต้องใช้ประจำให้ถอดนาซาบานในเนี่ยออกเกือบหมดเลย ห้าบานเนี่ยพี่ถอดเก็บหมดเลย ถ้าไม่งั้นมันเก็บมาปุ๊บมันจะมาติดกระจกหน้ารถเรา
นี่ถอด
อ๋อ
ถอดไปใส่แมคโครเลย
ใช่เนี่ยไอ้บานในเนี่ยครับห้าบานเนี่ย
ครับครับ
พี่พี่ต้องถอดเก็บมันเก็บเข้ามาได้เนี่ย มันจะมาติดหน้ารถเราติดกระจก
อ๋อ
คือกดกดในเขากดนอกออกก็คือกดแล้วปล่อยเลยกดติ๊บจึ๊กก็ปล่อย อ่าตัวนี้ไฟในเก้ง นี่นะครับ อ่าแล้วส่วนตัวนี้ สวิตช์ตัวสีแดง จะเป็นชุด เครื่องเล่น อ่านะครับ ถ้าพี่จะเชื่อมบลูทูธพี่ก็กด เนี่ย พี่ก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้เลยเอาโทรศัพท์เราเชื่อมบลูทูธกับมันได้เลย นะครับเลิกใช้พี่ก็ปิด นะครับพวกช็อปเบรก ช็อปเบรก ไฟพามาก ไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำ ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรถ้าไม่เข้าใจ อ่าอันไหนถ้าพี่สงสัย พี่โทรหาผมเบอร์นี้ ลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งเจ็ดอันนี้เป็นเบอร์ผมเองถ้ามีอะไรเกี่ยวกับระบบรถถ้าพี่ไม่เข้าใจหรือว่ามีอะไรปัญหาอะไรเนี่ยให้พี่โทรหาผมก่อนเบอร์นี้ อ่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบแอร์แอร์ไม่เย็นเครื่องเสียงไม่ดัง พี่โทรหาเบอร์ช่างเพชรเลย
เบอร์ข้างล่าง
อ่าเบอร์ถัดมาเลยครับตัวนี้ อ่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟ อ่าพี่โทรหาช่างตี้ เบอร์ล่างสุด เพราะว่าบางทีพี่โทรมาหาผมอะซื้อไม่งานพี่โทรหาผมก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าระบบรถเงี้ยพี่จะต้องโทรหาใคร แต่ถ้าผมแก้ได้ผมก็จะแจ้งเองจะบอกเองถ้านายผมแก้เกี่ยวกับระบบแอร์เกี่ยวกับระบบไฟถ้าผมแก้ไม่ได้แจ้งพี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่ผมก็ให้พี่โทรตามเบอร์นี้ เดี๋ยวด้านหลัง
แล้วเนี่ยครับ
ตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยพี่
ไม่ได้ใช้ใช่ไหมมีแค่นี้ตัวเดียวที่จะใช้
ครับพวกนี้ไม่ได้ใช้แค่ตัวแดงตัวเดียวที่เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง ส่วนแอร์ก็ปกติ พัดลม เอ ซี ติดตลอด เดี๋ยวลงด้านล่างครับเดี๋ยวผมบอกระบบรถด้านล่าง แล้วก็ เดี๋ยวเวลาพี่ไปบรรทุก อ่าสักประมาณสิบเที่ยวยี่สิบเที่ยวกำลังคารถหนักเลยนะครับ พี่ช่วยขั้นสแลกนี้เข้ามาอีกทีนึง
อ๋อนั่นแหละ
สแลกนี่ครับ อ่าสายขวาหน้าล่างหมดเลยนะครับสี่ล้อเพราะว่าตอนนี้ผมไป test มาผมก็มาขั้นในพี่ไปรอบนึงแหละแต่ครั้นี้ผมกลัวมันยังไม่แน่นเกิดสแลกมันรวมเข้ามาเดี๋ยวสะดือแนบมันจะขาด เพราะแนบมันเสริมใหม่ นะครับแล้วก็ ด้านนี้ครับ ใส่กรองอากาศนี่ใหม่
กองชั้นเดียวหรือสองชั้น
อ่า อันนี้ชั้นเดียวครับ
ชั้นเดียว
ถ้าพี่ว่ามันไม่พอกันก็พี่ก็ไปหาซื้อไส้ในใส่อีกชั้นนึง ใส่ได้มันจะมีไส้เหล็กอีกเส้นนึงอยู่ด้านใน อ่า อันนี้เป็นน้ำมันคลัตช์ ตัวนี้เนี่ยเอ้ยผิดครับอันนี้น้ำมันเบรกอยู่นี่ อันนี้คือเกี่ยวกับทั้งลมเกี่ยวกับระบบเบรก ส่วน ประแจประจำรถ บอกไม่แรง ชุดประแจ อ่าชุดเนี้ยผมให้พี่ติดรถไว้ก่อน เพราะวันที่ผมไปย้ายเขาที่สระบุรี มันจะมีลูกกุญแจเบอร์สิบอยู่ต้องถอดเปลี่ยนป้ายทะเบียน ต้องเอาลูกกุญแจเนี่ยถอดเปลี่ยนป้ายเอาติดรถไปก่อนพี่ เพราะลูกค้าบางท่านเขาพอไปถึงบ้านเขากลัวให้เอาออกเก็บไปบ้าง พอวันที่ไปย้ายเขาถอดเปลี่ยนป้ายห้าลูกกุญแจไม่มี ครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรไม่เข้าใจหรือยังไงก็โทรตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ด้านบนได้เลย ครับขอบคุณครับ